สถิติจากรายงานของ S and P Dow Jones Indices เมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสาม ชี้ให้เห็นว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา กองทุนรวมประเภท Large Cap ของสหรัฐอเมริกา ที่บริหารเชิงรุกมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่สามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีเท่าดัชนี S and P ห้าร้อย เลย นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนถึงพลังของการลงทุนแบบ Passive ที่อิงตามดัชนีที่ได้รับการยอมรับในระดับโลก แล้วสำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆ ที่มีเวลาจำกัด และอาจไม่ได้มีเงินทุนมหาศาล การสร้างพอร์ตการลงทุนที่เติบโตอย่างยั่งยืน และเข้าถึงได้ง่ายนั้น เป็นไปได้จริงหรือเปล่า คำตอบคือ เป็นไปได้อย่างยิ่ง และวันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงวิธีการสร้างพอร์ตการลงทุนที่ง่าย มีประสิทธิภาพ และสามารถสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับคุณได้จริง ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำที่เพิ่งเริ่มต้นทำงาน หรือกำลังมองหาวิธีเพิ่มพูนความมั่งคั่งที่มีอยู่เดิม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cozy Investor ครับ ผมซี และในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงหัวข้อที่สำคัญ และเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับคนทำงานประจำทุกคน นั่นคือ สร้างพอร์ตการลงทุนง่ายๆสำหรับคนทำงานประจำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงทุนผ่านกองทุนรวมดัชนี S and P 500 ที่ถือเป็นหัวใจหลักของกลยุทธ์นี้ เราจะมาดูกันว่า S and P 500 คืออะไร ทำไมมันถึงน่าสนใจสำหรับนักลงทุนมือใหม่ และคนที่มีเวลาน้อย และที่สำคัญที่สุดคือ เราจะสามารถลงทุนใน S and P 500 ได้อย่างไรบ้าง ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เข้าถึงได้ง่ายในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันของธนาคารไทย แอปพลิเคชัน Dime หรือช่องทางอื่น ๆ เพื่อให้คุณสามารถเริ่มต้นสร้างความมั่งคั่ง ได้อย่างมั่นใจและสบายใจที่สุดครับ ก่อนที่เราจะลงลึกไปถึงวิธีการลงทุน เรามาทำความเข้าใจพื้นฐานของ S and P 500 และ E T F กันก่อนครับ S and P 500 หรือ Standard and Poor's ห้าร้อย คือดัชนีตลาดหุ้นที่รวบรวมหุ้นของ ห้าร้อย บริษัทขนาดใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา ที่ได้รับการคัดเลือกโดยคณะกรรมการจาก S and P Dow Jones Indices โดยพิจารณาจากมูลค่าตลาด สภาพคล่อง และการเป็นตัวแทนของอุตสาหกรรมในเศรษฐกิจสหรัฐ ดัชนีนี้ก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด แม้ว่าก่อนหน้านั้นจะมีดัชนีที่คล้ายกัน แต่ใช้จำนวนบริษัทน้อยกว่าก็ตาม เป้าหมายหลักของ S and P 500 คือการสะท้อนภาพรวมของเศรษฐกิจสหรัฐ และถือเป็นหนึ่งในดัชนีที่ได้รับการยอมรับและอ้างอิงมากที่สุดในโลก เช่นเดียวกับ Dow Jones Industrial Average หรือ NASDAQ Composite แต่ S and P 500 มีความครอบคลุมและหลากหลายกว่าอย่างมีนัยสำคัญ ตัวอย่างบริษัทใน S and P 500 เช่น Apple Microsoft Amazon Google Alphabet Tesla และ Johnson Johnson ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำระดับโลกที่ทุกคนรู้จักดี การที่ดัชนีนี้ประกอบด้วยบริษัทมหาชนขนาดใหญ่จากหลากหลายอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี การเงิน สุขภาพ สินค้าอุปโภคบริโภค หรืออุตสาหกรรมอื่น ๆ ทำให้การลงทุนใน S and P 500 เปรียบเสมือนการลงทุนในเศรษฐกิจสหรัฐโดยรวม ไม่ได้พึ่งพิงผลประกอบการของบริษัทใดบริษัทหนึ่งมากเกินไปนักทำให้มีความเสี่ยงที่กระจายตัวได้ดีเยี่ยม ถัดมาคือเรื่องของ E T F หรือ Exchange Traded Fund ซึ่งถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของนักลงทุน ที่ต้องการลงทุนในดัชนีต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพและต้นทุนต่ำ E T F ตัวแรกของโลก คือ S P D R S and P 500 E T F หรือที่รู้จักกันในชื่อ S P Y ซึ่งเปิดตัวในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบสาม โดย State Street Global Assets นับเป็นนวัตกรรมสำคัญที่ปฏิวัติวงการลงทุนในยุคนั้น เอส พี วาย ได้รับการออกแบบมาเพื่อติดตามผลตอบแทนของดัชนี S&P 500 อย่างใกล้ชิด โดยผู้ลงทุนสามารถซื้อขายหน่วยลงทุนของ เอส พี วาย ได้เหมือนกับการซื้อขายหุ้นทั่วไปในตลาดหลักทรัพย์ การเกิดขึ้นของ อี ที เอฟ ทำให้การลงทุนแบบ Passive หรือการลงทุนตามดัชนี ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย เพราะช่วยให้นักลงทุนสามารถกระจายความเสี่ยงได้อย่างกว้างขวาง ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่ากองทุนรวมแบบ Active Fund มาก และยังมีความยืดหยุ่นในการซื้อขายมากกว่ากองทุนรวมแบบดั้งเดิม เพราะสามารถซื้อขายได้ตลอดทั้งวันทำการของตลาดหลักทรัพย์ ไม่ใช่แค่เพียงช่วงราคาปิดตลาดเท่านั้นสำหรับบริบทของประเทศไทย การเข้าถึงการลงทุนในต่างประเทศสำหรับนักลงทุนรายย่อยนั้น มีวิวัฒนาการมาอย่างต่อเนื่อง ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่สิบปีก่อน การลงทุนในต่างประเทศโดยตรง ถือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อน และจำกัดอยู่เฉพาะนักลงทุนสถาบัน หรือผู้มีเงินทุนสูงเท่านั้น แต่ด้วยพัฒนาการของเทคโนโลยีทางการเงิน และการผ่อนคลายกฎระเบียบของธนาคารแห่งประเทศไทย และสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ กลตทำให้นักลงทุนรายย่อยในไทย สามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์การลงทุนในต่างประเทศได้ง่ายขึ้นมาก ปัจจุบันมีหลายช่องทาง ตั้งแต่การลงทุนผ่านกองทุนรวมต่างประเทศ Feeder Fund ที่บริหารจัดการโดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน บลจในไทย ไปจนถึงการเปิดบัญชีลงทุนโดยตรงกับโบรกเกอร์ต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งแพลตฟอร์มของคนไทย ที่เชื่อมโยงไปสู่การลงทุนในตลาดต่างประเทศโดยตรง อย่างที่เราจะพูดถึงกันต่อไป นับเป็นการเปิดโอกาสครั้งสำคัญให้กับคนไทย ในการสร้างความมั่งคั่งในระดับโลกทำไม S&P 500 ถึงเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนทำงานประจำ
มีเหตุผลหลายประการที่ยืนยันถึงความเหมาะสมนี้ ประการแรกคือเรื่องของการกระจายความเสี่ยงอย่างกว้างขวาง ดัชนี S&P 500 ประกอบด้วยบริษัทชั้นนำ ห้าร้อย แห่ง ครอบคลุมอุตสาหกรรมที่หลากหลาย ทำให้พอร์ตการลงทุนของคุณไม่ผูกติดอยู่กับความผันผวนของหุ้นเพียงไม่กี่ตัว หรืออุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่ง หากบริษัทใดบริษัทหนึ่งมีผลประกอบการไม่ดี ก็ยังมีอีก สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บริษัทที่คอยพยุงดัชนีไว้ นี่คือการลดความเสี่ยงที่สำคัญเมื่อเทียบกับการเลือกลงทุนในหุ้นรายตัว และสำหรับคนทำงานประจำที่มีเวลาจำกัด การต้องมานั่งศึกษาและติดตามผลประกอบการของบริษัทรายตัวนั้น แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย การลงทุนใน S&P 500 จึงเป็นทางออกที่ตอบโจทย์อย่างยิ่ง ประการที่ สอง คือผลตอบแทนในอดีตที่พิสูจน์แล้วว่าโดดเด่นและสม่ำเสมอ หากเราพิจารณาข้อมูลย้อนหลัง นับตั้งแต่การก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม ดัชนี S&P 500 ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยทบต้นต่อปีประมาณ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์รวมเงินปันผล ตัวอย่างเช่น ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ดัชนีให้ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี และในช่วง พันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็ยังคงแข็งแกร่งด้วยผลตอบแทนเฉลี่ย สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ต่อปี แม้จะเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจหลายครั้ง แต่ตลาดหุ้นสหรัฐก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการฟื้นตัว และเติบโตในระยะยาวได้อย่างน่าทึ่ง ลองเปรียบเทียบกับอัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยของไทยที่ประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ต่อปี และดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ที่มักจะต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์อย่างเห็นได้ชัด จะเห็นได้ว่าการฝากเงินไว้เฉยๆ มีแต่จะทำให้มูลค่าเงินด้อยลงไปเรื่อยๆ ตามกาลเวลา การลงทุนใน S&P 500 จึงเป็นหนทางหนึ่งในการรักษามูลค่าและสร้างความมั่งคั่ง ให้เติบโตแซงหน้าเงินเฟ้อได้อย่างมีนัยสำคัญ ข้อมูลจาก S&P Global ยังระบุว่าตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันยี่สิบสาม มีเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้นที่ S&P 500 ให้ผลตอบแทนติดลบ ซึ่งหมายความว่าตลาดส่วนใหญ่มีแนวโน้มที่จะให้ผลตอบแทนที่เป็นบวกในระยะยาว ประการที่ สาม คือความเรียบง่ายและต้นทุนต่ำ การลงทุนใน อี ที เอฟ ที่อิง S&P 500 ถือเป็นการลงทุนแบบ passive ซึ่งหมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องใช้เวลาวิเคราะห์หุ้นแต่ละตัว หรือคาดเดาทิศทางตลาด การลงทุนของคุณเป็นไปตามการเติบโตของบริษัทขนาดใหญ่ ห้าร้อย แห่งในสหรัฐ โดยอัตโนมัติ ช่วยประหยัดเวลาและพลังงานที่คุณมีจำกัดในฐานะพนักงานประจำได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ ค่าธรรมเนียมการจัดการของ อี ที เอฟ ประเภทนี้ยังต่ำมาก โดยทั่วไปแล้ว expense ratio ของ อี ที เอฟ S&P 500 ชื่อดังอย่าง วี โอ โอ หรือ S P Y อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม ถึง ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ซึ่งถือว่าถูกมากเมื่อเทียบกับกองทุนรวมแบบ Active Fund ที่อาจมีค่าธรรมเนียมสูงถึง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ต่อปี ความแตกต่างเพียงเล็กน้อยของค่าธรรมเนียมนี้ สามารถสร้างความแตกต่างของผลตอบแทนสะสมในระยะยาวได้อย่างมหาศาล ประการสุดท้ายคือกลยุทธ์ Dollar Cost Averaging หรือ DCA ที่เหมาะกับคนทำงานประจำที่มีรายรับคงที่ทุกเดือน การทำ DCA คือการลงทุนในจำนวนเงินที่เท่ากันอย่างสม่ำเสมอ กลยุทธ์นี้ช่วยลดความเสี่ยงจากการจับจังหวะตลาดผิดพลาด และทำให้คุณได้ต้นทุนเฉลี่ยที่ดีในระยะยาว การที่คุณลงทุนทุกเดือนด้วยเงินเดือนที่ได้รับมา จะทำให้คุณสามารถซื้อหน่วยลงทุนได้มากขึ้น ในช่วงที่ตลาดตกต่ำและซื้อหน่วยลงทุนได้น้อยลงในช่วงที่ตลาดขาขึ้น ซึ่งโดยรวมแล้วจะช่วยให้ต้นทุนเฉลี่ยของคุณดีขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลงทุนอย่างต่อเนื่อง และไม่ต้องการกังวลกับความผันผวนของตลาดในระยะสั้น ตอนนี้เรามาดูกันว่าเราจะสามารถลงทุนใน S&P 500 อี ที เอฟ ได้อย่างไรบ้างจากประเทศไทย มี สาม ช่องทางหลักๆ ที่ได้รับความนิยมและเข้าถึงได้ง่ายสำหรับคนไทยครับ ช่องทางแรกคือการลงทุนผ่านกองทุนรวมต่างประเทศ หรือ Feeder Fund ที่เสนอโดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน หรือบลจในประเทศไทย กองทุนประเภทนี้ทำงานโดยการที่บลจ.
ในไทยจะระดมเงินจากนักลงทุนในประเทศ แล้วนำไปลงทุนใน Master Fund ซึ่งก็คือ E T F S and P ห้าร้อย ต้นฉบับในต่างประเทศ เช่น K U S X N D Q ของบลจกสิกรไทย ที่ไปลงทุนในหน่วยลงทุนของ Invesco Q Q Q Trust หรือ S C B S and P ห้าร้อย ของบลจไทยพาณิชย์ ที่ไปลงทุนใน S P D R S and P ห้าร้อย E T F S P Y ข้อดีของ Feeder Fund คือมีความสะดวกสบายอย่างยิ่ง คุณสามารถซื้อขายหน่วยลงทุนได้ผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารที่คุณใช้งานอยู่แล้ว เช่น K-My Funds ของกสิกรไทย S C B Easy Invest ของไทยพาณิชย์ หรือ T M B Fund Eastspring ของทหารไทยธนชาต ขั้นตอนการลงทุนไม่ซับซ้อน ได้รับการกำกับดูแลโดยสำนักงานกลต ของไทย และคุณไม่ต้องกังวลเรื่องการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศด้วยตัวเอง เพราะบลจ จะจัดการให้ทั้งหมด อย่างไรก็ตาม ข้อเสียคือ Feeder Fund มักจะมีค่าธรรมเนียมที่สูงกว่า การลงทุนโดยตรง เนื่องจากมีค่าธรรมเนียม สอง ชั้น คือค่าธรรมเนียมของ Master Fund และค่าธรรมเนียมของ Feeder Fund เอง รวมถึงการแปลงสกุลเงิน อาจมีค่าธรรมเนียมแฝงในส่วนต่างอัตราแลกเปลี่ยน ซึ่งอาจส่งผลต่อผลตอบแทนในระยะยาวได้บ้าง ช่องทางที่ สอง และเป็นที่น่าจับตาอย่างยิ่งคือ การลงทุนโดยตรงผ่านแพลตฟอร์มโบรกเกอร์ไทยที่เปิดโอกาสให้ลงทุนในหุ้นและ E T F ต่างประเทศได้ ซึ่งในที่นี้เราจะเน้นไปที่แอปพลิเคชัน Dime Dime ซึ่งเป็นของกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทร Dime ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้นักลงทุนรายย่อย สามารถเข้าถึงการลงทุนในตลาดต่างประเทศได้โดยตรง และง่ายดาย โดยเฉพาะในตลาดหุ้นสหรัฐ คุณสามารถซื้อ E T F S and P ห้าร้อย ยอดนิยม อย่าง V O O Vanguard S and P ห้าร้อย E T F หรือ I V V iShares Core S and P ห้าร้อย E T F ได้โดยตรงผ่านแอปพลิเคชัน Dime ด้วยเงินลงทุนเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้กับนักลงทุนที่มีเงินทุนจำกัดอย่างแท้จริง ข้อดีของการใช้ Dime คือการเป็นเจ้าของสินทรัพย์โดยตรงทำให้ค่าธรรมเนียมการจัดการต่ำกว่า Feeder Fund อย่างเห็นได้ชัด ค่าคอมมิชชั่นสำหรับการซื้อขายหุ้นต่างประเทศของ Dime อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าการซื้อขาย ขั้นต่ำ ศูนย์จุดเก้าเก้า เหรียญสหรัฐ ซึ่งถือว่าแข่งขันได้สูง และการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศก็มีอัตราที่ดีเช่นกัน การเปิดบัญชีก็ทำได้ง่ายผ่านแอปพลิเคชัน โดยใช้เวลาไม่นาน สิ่งที่คุณต้องจัดการเอง คือการแลกเปลี่ยนเงินบาทเป็นดอลลาร์สหรัฐ ผ่านแอปพลิเคชันก่อนการลงทุน และทำความเข้าใจช่วงเวลาทำงานของตลาดหุ้นสหรัฐ ซึ่งจะแตกต่างจากตลาดหุ้นไทย Dime ยังมีข้อดีตรงที่สามารถลงทุนแบบ fractional share หรือซื้อหน่วยลงทุนเป็นเศษส่วนได้ทำให้คุณสามารถลงทุนใน E T F ที่มีราคาสูงต่อหน่วยได้ แม้จะมีเงินไม่มากนัก นอกจาก Dime แล้วยังมีโบรกเกอร์ไทยรายอื่น ๆ ที่มีบริการลงทุนในต่างประเทศด้วยเช่นกัน เช่น S C B S Global Trade ของบลไทยพาณิชย์ ยวนต้า Global Investment ของบลหยวนต้า หรือเกียรตินาคินภัทร Securities ผ่านแอป Streaming for Global ซึ่งแต่ละแห่งก็จะมีจุดเด่นและค่าธรรมเนียมที่แตกต่างกันไป บางแห่งอาจมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายกว่า บางแห่งอาจมีค่าคอมมิชชั่นที่แตกต่างกันไป สิ่งสำคัญคือการศึกษาเปรียบเทียบข้อเสนอของแต่ละโบรกเกอร์ เพื่อให้เหมาะสมกับสไตล์การลงทุน และงบประมาณของคุณมากที่สุด และสำหรับนักลงทุนที่มีความเชี่ยวชาญ และเงินทุนสูงขึ้น อาจพิจารณาการเปิดบัญชีโดยตรงกับโบรกเกอร์ต่างประเทศชั้นนำระดับโลก อย่าง Interactive Brokers ไอ บี เค อาร์ ซึ่งมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกมากมาย และค่าธรรมเนียมที่ต่ำมาก แต่ก็มาพร้อมกับความซับซ้อนในการจัดการบัญชี และการทำธุรกรรม ที่อาจไม่เหมาะกับมือใหม่ หรือคนทำงานประจำที่ต้องการความเรียบง่าย ในส่วนของประเด็นภาษีสำหรับการลงทุนใน S&P 500 ของนักลงทุนไทย ก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจ นักลงทุนที่ลงทุนใน อี ที เอฟ S&P 500 โดยตรง ผ่านแพลตฟอร์มอย่าง Dime เอ หรือโบรกเกอร์ต่างประเทศ จะต้องพิจารณา สอง ส่วนหลัก คือ ภาษีหักณที่จ่ายจากเงินปันผลในสหรัฐ และภาษีจากกำไรส่วนต่างจากการขายหน่วยลงทุนในประเทศไทยสำหรับเงินปันผลจาก อี ที เอฟ ของสหรัฐ จะถูกหักภาษีณที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยรัฐบาลสหรัฐ หากนักลงทุนกรอกแบบฟอร์ม ดับเบิลยู แปด บี อี เอ็น อย่างถูกต้องและครบถ้วน โดยปกติโบรกเกอร์จะช่วยดำเนินการให้ ถ้าไม่กรอกหรือกรอกผิด อาจถูกหักภาษีสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับกำไรส่วนต่างจากการขายหน่วยลงทุน Capital Gains หากคุณเป็นบุคคลธรรมดาที่ไม่ได้ประกอบธุรกิจในต่างประเทศโดยตรง กำไรส่วนนี้จะได้รับการยกเว้นภาษีในประเทศไทย ตามอนุสัญญาภาษีซ้อนระหว่างประเทศ หากเป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนด แต่หากคุณลงทุนผ่าน Feeder Fund ที่เป็นกองทุนรวมไทย กำไรส่วนต่างจากการขายหน่วยลงทุน ในกองทุนรวมจะได้รับการยกเว้นภาษีเช่นกัน และเงินปันผลที่ได้รับจากกองทุนรวมไทย ก็จะได้รับการยกเว้นภาษีด้วย ซึ่งเป็นข้อดีสำหรับนักลงทุนที่ต้องการความเรียบง่ายด้านภาษี แต่ก็ต้องแลกมาด้วยค่าธรรมเนียมที่สูงกว่าเล็กน้อย การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านภาษีเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อให้แน่ใจว่าคุณปฏิบัติตามกฎหมาย และได้รับประโยชน์สูงสุดจากการลงทุน เพื่อเห็นภาพชัดเจนขึ้น เรามาดูเรื่องราวสมมุติของสมศักดิ์พนักงานออฟฟิศผู้ชาญฉลาดกันครับ สมศักดิ์อายุ สามสิบ ปี เป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพ มีเงินเดือน สามหมื่น บาท เขาเริ่มทำงานมาได้ ห้า ปี และมักจะเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้ในบัญชีออมทรัพย์ ที่ให้ดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ซึ่งเขาก็รู้ดีว่าเงินของเขากำลังถูกเงินเฟ้อกัดกินไปเรื่อยๆ ในปี สองพันสิบสาม สมศักดิ์ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลง เขาเริ่มศึกษาเรื่องการลงทุน และค้นพบว่าการลงทุนใน S&P 500 อี ที เอฟ เป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่มีเวลาน้อยอย่างเขา สมศักดิ์เลือกที่จะลงทุนผ่านแอปพลิเคชัน Dime
โดยตั้งใจจะทำ Dollar Cost Averaging DCA ด้วยเงิน สามพัน บาทต่อเดือน ใน อี ที เอฟ S&P 500 อย่าง วี โอ โอ ซึ่งมีค่าธรรมเนียมการจัดการที่ต่ำมาก และสามารถลงทุนเป็นเศษส่วนได้ สมศักดิ์เริ่มลงทุนเดือนละ สามพัน บาท ตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันสิบสาม และทำอย่างสม่ำเสมอทุกเดือน ต่อเนื่องมาจนถึงสิ้นปี สองพัน
ยี่สิบสาม รวมระยะเวลา สิบเอ็ด ปีเต็ม ในช่วงเวลาดังกล่าว ตลาดหุ้นสหรัฐไม่ได้มีแต่ขาขึ้นเสมอไป มีทั้งช่วงที่เติบโตอย่างร้อนแรง และช่วงที่ปรับฐานลงอย่างรุนแรง เช่น ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ ที่เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ตลาดตกลงอย่างรวดเร็ว หรือปี สองพันยี่สิบสอง ที่ตลาดเผชิญกับอัตราเงินเฟ้อที่สูง และการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ แต่สมศักดิ์ก็ยังคงลงทุน สามพัน บาทต่อเดือนอย่างไม่หยุดยั้ง นี่คือผลลัพธ์โดยประมาณจากการลงทุนของสมศักดิ์ หากอ้างอิงจากผลตอบแทนของ S&P 500 ในแต่ละปี ข้อมูลจาก S&P Dow Jones Indices ปี สองพันสิบสาม บวก สามสิบสองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ปี สองพันสิบสี่ บวก สิบสามจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ปี สองพันสิบห้า ลบ ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ปี สองพันสิบหก บวก สิบเอ็ดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ปี สองพันสิบเจ็ด บวก ยี่สิบเอ็ดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ปี สองพันสิบแปด ลบ สี่จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ปี สองพันสิบเก้า บวก สามสิบเอ็ดจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ปี สองพันยี่สิบ บวก สิบแปดจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด บวก ยี่สิบแปดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ปี สองพันยี่สิบสอง ลบ สิบเก้าจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ปี สองพันยี่สิบสาม บวก ยี่สิบสี่จุดสองสามเปอร์เซ็นต์จากข้อมูลดังกล่าว สมศักดิ์ลงทุนไปแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด ปี โดยลงทุนปีละ สามหมื่นหกพัน บาท สามพัน บาทคูณ สิบสอง เดือน รวมเงินต้นที่ลงทุนไป สามหมื่นหกพัน บาทคูณ สิบเอ็ด ปี เท่ากับ สามแสนเก้าหมื่นหกพัน บาท เมื่อสิ้นสุดปี สองพันยี่สิบสาม มูลค่าพอร์ตการลงทุนของสมศักดิ์เติบโตขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ โดยการใช้โปรแกรมคำนวณ DCA กับผลตอบแทน S&P 500 จริงในแต่ละปี โดยสมมุติให้มีการ reinvested dividend กลับเข้าไป ซึ่ง อี ที เอฟ S&P 500 ส่วนใหญ่จะทำโดยอัตโนมัติ มูลค่าพอร์ตของสมศักดิ์จะอยู่ที่ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่น บาท ซึ่งหมายความว่าเขามีกำไรจากการลงทุนถึงประมาณ สี่แสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท คิดเป็นผลตอบแทนเฉลี่ยทบต้นต่อปีประมาณ สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์หากสมศักดิ์ยังคงฝากเงิน สามพัน บาทต่อเดือนในบัญชีออมทรัพย์ที่ให้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี เงินของเขาจะเพิ่มขึ้นเป็นเพียงประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่นสองร้อยสี่สิบสาม บาทเท่านั้น แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างเกือบ ห้าแสน บาทในระยะเวลาเพียง สิบเอ็ด ปี สิ่งนี้ตอกย้ำให้เห็นว่าความสม่ำเสมอ การลงทุนในสินทรัพย์ที่มีคุณภาพ และพลังของการทบต้น คือกุญแจสำคัญสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่จำเป็นต้องเป็นเศรษฐีพันล้านถึงจะเริ่มลงทุนได้ ขอแค่เริ่มต้น และทำอย่างต่อเนื่องก็เพียงพอแล้วครับ นอกเหนือจากสิ่งที่เราได้กล่าวมาแล้ว ยังมีความเข้าใจผิดบางประการ และความลับที่นักลงทุนมือใหม่อาจไม่เคยรู้มาก่อน เกี่ยวกับการลงทุนใน S&P 500 ประการแรกคือ ความเข้าใจผิดที่ว่าลงทุนต่างประเทศต้องใช้เงินเยอะและซับซ้อน ความเชื่อนี้เป็นจริงเมื่อหลายสิบปีก่อน แต่ในปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีทางการเงินที่ก้าวหน้า แพลตฟอร์มอย่าง Dime Plus
แอได้ทลายกำแพงนี้ลงอย่างสิ้นเชิง การที่คุณสามารถเริ่มต้นลงทุนใน อี ที เอฟ S&P 500 ด้วยเงินเพียง ห้าสิบ บาท หรือหลักร้อยบาทสำหรับ Feeder Fund ทำให้การลงทุนในสินทรัพย์คุณภาพระดับโลกเข้าถึงได้กับทุกคนอย่างแท้จริง ขั้นตอนการเปิดบัญชีก็ง่ายดายใช้เวลาไม่กี่นาทีผ่านแอปพลิเคชัน และคุณก็พร้อมที่จะเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งของบริษัทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแล้วครับ ประการที่ สอง คือความเข้าใจผิดที่ว่า S&P 500 คือทั้งหมดของตลาดหุ้นสหรัฐ S&P 500 เป็นดัชนีที่สำคัญและครอบคลุม แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดของตลาดหุ้นสหรัฐ ดัชนีนี้เป็นตัวแทนของบริษัทขนาดใหญ่ Large Cap ห้าร้อย แห่ง ซึ่งเป็นเพียงส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจทั้งหมด ยังมีดัชนีอื่น ๆ ที่ครอบคลุมบริษัทขนาดกลาง Mid Cap หรือขนาดเล็ก Small Cap อย่าง Russell สองพัน รวมถึงดัชนีเฉพาะทางอย่าง NASDAQ Composite ที่เน้นบริษัทเทคโนโลยี หรือ Dow Jones Industrial Average ที่เน้นบริษัทอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ สามสิบ แห่ง การเข้าใจว่า S&P 500 คือส่วนไหนของตลาด จะช่วยให้คุณเห็นภาพรวม และเข้าใจถึงการกระจายความเสี่ยงในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แต่สำหรับนักลงทุนเริ่มต้น การเริ่มต้นที่ S&P 500 ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีที่สุด และครอบคลุมเพียงพอแล้วครับ และนี่คือความลับที่หลายคนมองข้าม หรือไม่เคยรู้มาก่อนครับ ความลับแรกคือพลังที่แท้จริงของการนำเงินปันผลกลับไปลงทุนใหม่ Dividend Reinvestment แม้ว่า E T F S&P 500 จะมีอัตราเงินปันผลที่ไม่สูงมากนัก โดยทั่วไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ต่อปี แต่การที่เงินปันผลเหล่านี้ถูกนำกลับไปซื้อหน่วยลงทุนเพิ่มโดยอัตโนมัติ หากคุณเลือกลงทุนใน E T F ที่มีการสะสมมูลค่า หรือกองทุนรวมที่มีนโยบายนำเงินปันผลไปลงทุนต่อ จะช่วยสร้างผลตอบแทนแบบทบต้น ได้อย่างมหาศาลในระยะยาว ตัวอย่างเช่น หากคุณลงทุน หนึ่งแสน บาทใน E T F S&P 500 ที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี โดยมีเงินปันผล สองเปอร์เซ็นต์และนำเงินปันผลไปลงทุนต่อ หลังจาก สามสิบ ปี เงินลงทุนของคุณอาจมีมูลค่าสูงกว่าการไม่นำเงินปันผลไปลงทุนถึง ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว นี่คือสิ่งที่ทำให้ผลตอบแทนระยะยาวของ S&P 500 แข็งแกร่งยิ่งขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ความลับที่ สอง คือการเอาชนะความรู้สึกตื่นตระหนกในช่วงตลาดตกต่ำ นักลงทุนส่วนใหญ่มักจะรู้สึกกลัว และอยากจะขายหน่วยลงทุนทิ้ง เมื่อตลาดหุ้นปรับฐานลงอย่างรุนแรง ซึ่งบ่อยครั้งมักจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ ความลับคือ ในช่วงที่ตลาดตกต่ำนี่แหละ คือโอกาสทองในการซื้อหน่วยลงทุนเพิ่มในราคาที่ถูกลง หากคุณยังคงทำ D C A อย่างสม่ำเสมอในทุกๆ เดือนในช่วงเวลาดังกล่าว คุณจะได้หน่วยลงทุนในราคาที่ต่ำกว่าปกติ และเมื่อตลาดฟื้นตัวขึ้น หน่วยลงทุนที่คุณซื้อไว้ในช่วงวิกฤตจะสร้างกำไรก้อนโตให้คุณ ยกตัวอย่าง วิกฤตการเงินโลกปี สองพันแปด หรือวิกฤตโควิด สิบเก้า ในปี สองพันยี่สิบ นักลงทุนที่ยังคงถือและซื้อเพิ่มในช่วงนั้น ต่างก็ได้รับผลตอบแทนที่ยอดเยี่ยม เมื่อตลาดฟื้นตัวกลับมาอย่างรวดเร็ว การควบคุมอารมณ์ และยึดมั่นในวินัยการลงทุนระยะยาว คือสิ่งสำคัญที่สุด ความลับสุดท้ายคือเรื่องของต้นทุนที่ซ่อนอยู่ นอกเหนือจาก expense ratio ที่เป็นค่าธรรมเนียมการจัดการที่เราทราบกันดีอยู่แล้ว ยังมีต้นทุนอื่น ๆ ที่นักลงทุนควรตระหนักถึง เช่น bid ask spread ซึ่งเป็นส่วนต่างระหว่างราคาเสนอซื้อ และราคาเสนอขายของ E T F ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นเมื่อคุณซื้อขายหน่วยลงทุนในตลาด การแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ก็มีส่วนต่างอัตราแลกเปลี่ยนที่โบรกเกอร์หรือธนาคารบวกเพิ่มเข้าไป
และในบาง Feeder Fund อาจมีค่าธรรมเนียมอื่น ๆ แฝงอยู่ เช่น ค่าธรรมเนียมการสับเปลี่ยนกองทุน หรือค่าธรรมเนียมการรับเงินคืน การศึกษา fact sheet ของกองทุน หรือตารางค่าธรรมเนียมของแพลตฟอร์มการลงทุน อย่างละเอียดก่อนตัดสินใจ จึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม และอย่าลืมเรื่องการกรอกแบบฟอร์ม ดับเบิลยู แปด บี อี เอ็น ให้ถูกต้องสำหรับนักลงทุนที่ลงทุนโดยตรงในสหรัฐ เพื่อให้มั่นใจว่าคุณจะถูกหักภาษีเงินปันผลในอัตราที่เหมาะสม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ส่งผลตอบแทนรวมของคุณได้ครับ สรุปแล้วการสร้างพอร์ตการลงทุนง่ายๆสำหรับคนทำงานประจำไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิด การลงทุนในกองทุนรวมดัชนี S&P 500 ผ่าน อี ที เอฟ ถือเป็นกลยุทธ์ที่ทรงพลัง เข้าถึงได้ง่าย และมีประสิทธิภาพสูง ด้วยผลตอบแทนที่พิสูจน์แล้วในอดีต การกระจายความเสี่ยงที่ยอดเยี่ยม และต้นทุนที่ต่ำ คุณสามารถเริ่มสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวได้ แม้จะมีเงินทุนไม่มาก และมีเวลาจำกัด และไม่ว่าคุณจะเลือกช่องทางไหน ไม่ว่าจะเป็น Feeder Fund ผ่านแอปธนาคารที่คุ้นเคย หรือลงทุนโดยตรงผ่านแพลตฟอร์มล้ำสมัยอย่าง Dime Wealth
หรือโบรกเกอร์อื่น ๆ สิ่งสำคัญคือการเริ่มต้นอย่างสม่ำเสมอ มีวินัย และยึดมั่นในกลยุทธ์ระยะยาว อย่าปล่อยให้เงินเฟ้อกัดกินเงินเก็บของคุณไปเรื่อย ๆ เริ่มต้นวันนี้เพื่ออนาคตทางการเงินที่มั่นคง และมั่งคั่งของคุณครับ และอย่าลืมกด subscribe ช่อง Cozy Investor เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ ในการลงทุน และแนวทางการสร้างความมั่งคั่ง ที่จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่สบายใจ และมั่งคั่งอย่างยั่งยืน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ